ก่อนไปผมขอหมดแม็ก ขอหมดแม็ก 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 นั่นเอาไอ้เหี้ยขอนไม้ ตากูทำด้วยอะไรเนี่ย นี่กูเป็นหน่วยพยาบาลไม่ใช่แล้วไงวะ ฮะทำไมกูบู๊อย่างเงี้ย สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมแล้วก็จะมาจัดสเปคกันนะผมสเปคนี้ก็จะเป็น CPU ที่ใช้จะเป็น Ryzen 7 2700X นะครับผมไม่ได้ overclock นะครับผมส่วนการ์ดจอที่เราใช้ก็จะเป็น RTX 2070 นะครับผมปรับ Ultra นะครับผมส่วนแรมใช้เป็น 16 GB bus 3200 นะครับผมตัวเกมติดตั้งไว้ใน SSD 970 Evo นะครับผมช่วยให้โหลดเกมเร็วขึ้นโหลดเกมแรงยิ่งขึ้นนะครับผมลด lag ลดกระตุกนะครับผมส่วนการ์ดจอก็ช่วยให้เกมภาพสวยยิ่งขึ้น frame rate สูงขึ้นทำให้เล่นเกมลื่นๆนะครับผมส่วน CPU เนี่ยตัว R7 270X เนี่ยก็สามารถรองรับการตัดต่อรองรับการสตรีมมิ่งนะผมรองรับเกมที่กิน CPU หนักๆได้ อย่างเช่นเกมที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ก็กิน CPU หนักมากนะครับผมก็เนี่ยครับผม CPU R7 แล้วผม8 core 16 thread นะครับผมเกมนี้กิน CPU ไปประมาณ 40-50% นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผม โอ้ย โอ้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 เดี๋ยววิ่งกลับเดี๋ยวกูไม่คุ้นทางไอ้เหี้ย โอ้ ไหนเพื่อนพยาบาลไหนวะเห็นแวบๆไปไหนแล้ว หมูเห่า หมูหายวะหมูหายนะครับโอเคเดี๋ยวไปเกิดใหม่แล้วกันนะครับผม อันนี้ปรับ Ultra นะครับผมก็ถือว่าสบายๆเอาไปเล่นกับจอ 144 Hz ได้อย่างสบายๆเลยนะครับผมเล่นลื่นๆนะครับ ลื่นๆเลยเอาปืนนี้ดีกว่านะครับ ปรับ Ultra เนาะแต่ด่านนี้รู้สึกว่า texture มันค่อนข้างเยอะนะครับพวกใบไม้พวก เม็ดฝนใบหญ้าปลิวอะไรเงี้ยนะผมมันก็เลยทำให้ frame rate drop ลงมาหน่อยนะครับ ก็ถือว่าปกตินะครับ นี่โอ้ค่อนข้างด่านนี้ค่อนข้างกิน CPU เฮ้ยเจอ มึงตายแน่ปาระเบิดยัดแม่งเลยไอ้เหี้ยตายไหมตายไหม บึ้ม บึ้ม ไหนล่ะ ไปไหนแล้ว เอามันไปไหนวะ ฮะ ปาระเบิดยัดขนาดนี้เอามันไปไหนวะ โอ้ยอุ้ยดอกเดียวกูตายเลยครับ โอเคปรับ Ultra ด่านนี้จะอยู่ประมาณ100กว่าเฟรมนะครับผม โอเคทีนี้เราจะปรับเป็น High นะครับปรับ High ปิด VSync นะครับ โอเคเกิดใหม่ ปรับ High ผม frame rate อยู่ที่120นะครับ120 130 เฟรม นะก็ด่านนี้ก็ถือว่าซดโอ้โหซด ทรัพยากรสุดยอดเลยนะครับทั้งการ์ดจอทั้ง CPU เนี่ยนะครับ แรมกินไปแอดอุ้ย <laughs> กูตกใจหมดนี่กูเดินมาไม่ดูหาอะไรเลยนะ <laughs> ตกใจหมดเลยนะครับโอ้มันเดินมาเป็นฝูงนี่กูหลุดเดี่ยวมาอย่างนี้ก็ตายนะครับ โอเคปรับ High กำลังดีนะกำลังดี โอเคแต่ทีนี้เราจะลองปรับเป็นอีก step หนึ่งให้ดูนะครับ ปรับเป็น medium ปิด VSync นะครับ โอเคเกิดใหม่ไป เฮ้ยเดี๋ยวช่วยนะกูขอยิงอ่ะกูเห็นมันอุ้ย อ้าวกูยิงเพื่อนทำไมวะ นี่นะครับผม นี่แน่ อันนี้ปรับ medium ผม frame rate 150 เฟรมนะครับผม ก็กำลังดีเลยเอาไปใส่คู่กับจอ144นะผมลื่นหัวแตกนะครับ โอ้อันนี้เอาเกมติดตั้งว่าใน SSD 970 Evo เนี่ยผมยังไม่รู้สึกว่าเกมมัน lag เลยนะค่อนข้างโอเคเลยแหละนะครับ นะครับด่านนี้ปรับ medium ก็ถือว่ากำลังดีนะ130 140 เฟรมสบายสบาย โอ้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 เยอะด้วยเอ้ามันตายไหมนะโอ้กูยังไม่ตาย <laughs> โอ้กูยังไม่ตายเลยนี่ โอเค เดี๋ยวเราจะปรับเป็นอีก step หนึ่งนะครับ อันนี้เล่นใหม่ๆมันก็จะไม่ชินด่านอย่างนี้แหละนะครับถ้าเล่นไปเรื่อยๆมันจะชินเองนะครับมันจะแบบหลงๆลืมๆไม่รู้ทิศไหนเป็นทิศไหนนะครับ เอาเดี๋ยว ไหนไหนมึงยิงใครอันนี้ปรับเป็น low นะ frame rate ก็ประมาณ140 เฟรมนะโอ๊ย ก็รู้สึกว่าไม่ต่างกับ medium มากสักเท่าไหร่นะครับผม โอ้ CPU ก็กินค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับ ส่วน CPU เนี่ยผมใส่ชุดน้ำนะใส่ชุด NZXT หม้อน้ำ2ตอนนะครับผมน่าจะเป็น X62 นะถ้าจำไม่ผิดก็ระบายความร้อน ดีๆได้แหละนะก็อุณหภูมิห้องพัดลมเนี่ย อุณหภูมิไม่เกิน60องศาถือว่าเย็นเจี๊ยบนะครับ สบายหรือ เนี่ยครับผมปรับ low เนาะอยู่ตรงนี้ก็อยู่ประมาณ160-170 เฟรมทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับที่เราเดินไปนั่นแหละครับ จะให้ frame rate มันนิ่งมันก็ไม่ใช่นอกจากจะล็อก frame rate ไว้สัก60อะไรเงี้ยนิ่งแน่นอน confirm นะครับ adpok confirm นะครับแต่ปรับ low ภาพไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะแต่ถ้าใครชอบลื่นๆก็ได้ครับจัดไปรถคันนี้ขึ้นได้ไหมอยากขับจังเลย ผมขอปรับกับเอ้ย ใช่ไหมนะใช่ไหมนะใช่ไหมนะมึงยิงใครมึงยิงใคร มึงยิงใครเดี๋ยวกูช่วยยิง เขาเรียกว่าสาดกระสุนสาดกระสุนเรียบร้อยเลยนะครับ ตอนนี้รีวิวไป5นาทีแล้วเดี๋ยวขอเล่นอีกสักรอบหนึ่งละกันนะครับเอามันสัก6นาที เดี๋ยวขอปรับเป็น ultra เหมือนเดิม ultra กับ high กำลังดีนะครับ เอาเกิดสิวะ โอเคเนี่ยครับโอ้โหเงาแบบโคตรสวยนะครับผมยิบปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บนะครับ โคตรได้ feel เลยนะครับจอที่ผมใช้นี่จะเป็น BenQ เอามึงหมอบทำไมเอากูหมอบด้วยแล้วกัน <laughs> BenQ 2546นะ240 เฮิร์ตซ์ไหนวะ โอ้มองไม่เห็นนะครับผมโอเคก็ขอจบไปกับสเปคนี้นะครับผมสเปคนี้ก็จะอยู่ราวๆประมาณ 60,000 บาทนะครับผมก็คือจะมีการ์ดจอมีชุดน้ำคือมันแพงตรงที่ว่าการ์ดจอตัวนี้ RTX มันเป็นเทคโนโลยีใหม่มันก็เลยดูแพงแล้วก็ตัวแรมมีไฟมันก็แพงอีก หม้อน้ำชุดน้ำมีไฟมันก็แพงอีกตัวเคสมีตัวเคสเรียบๆแบบนี้ NZXT อยู่นี้อย่างนี้ก็ถือว่าเกือบจะแพงนะแต่หลักๆแล้วตัวการ์ดจอมันจะใช้งบค่อนข้างสูงมันก็เลยเหยียบ 60,000 นะครับผมเนาะกับสเปคนี้นะครับถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถสั่งประกอบจัดสเปคกับ adpok ได้เลยนะผมลงเกมลง Windows ให้พร้อมใช้งานหากมีปัญหาเรื่องการใช้งานเนี่ยก็สามารถทักมาปรึกษาได้ตลอดเวลานะผมแต่บางทีผมอาจจะตอบช้านิดหน่อยนะผมเพราะว่าบางทีติดงานรีวิวนะครับเนี่ยอันนี้ผมให้ดูตัวเคสนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมโอเคถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากผมด้วยนะครับผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ ก่อนไปผมขอหมดแม็ก ขอหมดแม็กขอหมดแม็กขอหมดแม็ก ไหนไหนนะมันอยู่ไหน ไปเว้ยเอ้ยพวกมึงไป ไปไปไป go go กระโดดน้ำโอ้โหกูนึกว่าสงครามเวียดนามวิ่งวิ่งไหนไหนใครยิงกูวะ ผมไม่มั่นใจว่าตัว นั่นนั่นนั่นเอาไอ้เชี่ยขอนไม้ ตากูทำด้วยอะไรเนี่ยคนจะไปใส่แว่นโอ้โหระเบิดระเบิด อันนี้สรุปกูจะเล่นต่อใช่ไหม ฮะเอาไปครับเอาไป ค่อยๆแลกกระสุน นี่กูเป็นหน่วยพยาบาลไม่ใช่แล้วไงวะ ฮะทำไมกูบู๊อย่างเงี้ยเพื่อนกูมาแล้วอ่ะโอเคครับผมก็ตามนี้แหละผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ